หลายครั้งแล้ว เพียงแต่ว่าการสืบสวนและขยายผลเพื่อเชื่อมโยงเข้าไปถึงกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็ต้องใช้เวลาบ้าง ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและทหารนะครับ ช่วยกันสนธิกำลัง แล้วก็แฝงตัวจนกระทั่งสามารถแทรกซึมเข้าไปในเครือข่ายดังกล่าวได้ เราก็จะดำเนินคดีนะครับ และขยายผลรวมถึงมาตรการในเรื่องของการยึดทรัพย์นะครับ ของกลุ่มขบวนการดังกล่าว ทั้งในประเทศเพื่อนบ้านและก็ที่มีถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยนะครับ ตามกฎหมายต่อไปขอบคุณครับ
ได้รับมอบจากผู้บังคับบัญชาครับเราก็ได้ วางแผนการจับกุมตัวนะครับ โดย มีการติดต่อล่อซื้อกับนางทอนนะครับคนนี้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE มาโดยตลอดนะครับ ต่อมานะครับเมื่อวันที่
นะคะซึ่งในเขตของอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 22 มีนาคม 2565 นะคะ ด้วยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวเสียต่อความมั่นคงของชาติค่ะปัจจุบันประเทศไทยจะต้องประสบปัญหาการลักลอบนำเข้ายาเสพติดโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนเพื่อตบตาหลีกเลี่ยงการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดจนมีการนำเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดมาฟอกผ่านกระบวนการต่างๆเพื่อแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ให้เข้มงวดในการตรวจสอบการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดในเขตพื้นที่รับผิดชอบและตามพื้นที่เสพติดนำโดยพลตำรวจตรีศรีชัยโลกกันภัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 พลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 พลตำรวจตรีณัฐวุฒิภาคภูมิผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 6 พลตำรวจตรีปกประภพบดีพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากปราบปรามยาเสพติดสภ.พบพระจังหวัดตากค่ะได้ร่วมกันสืบทราบว่ามีขบวนการผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากซึ่งเป็นและแอปพลิเคชัน LINE ในการติดต่อล่อซื้อยาเสพติดเพื่อพิสูจน์ความผิดและรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดอำพรางได้นัดรับมอบยาเสพติดจำนวน 375,000 เม็ดค่ะบริเวณริมแม่น้ำเมยนะคะและนัดส่งมอบรถยนต์กระบะ